ผู้ชมอย่างเงียบเลย สามสิบบาท โอ้โห ดู แม่งเอ้ย ทอง มาดิทอง ทองอะทอง ทอง พันสามห้าสิบ เฮ้ย หมื่นฝ่าท่านผู้ชม ปาไปเกือบหมื่นครึ่งแล้วอะ โอ้โห เกินไป ดูท่านผู้ชม สองพันหกสิบ โอ้โห หมื่นห้า ทุนห้าสิบห้าบาทได้หมื่นห้าเกินไปหรือเปล่า โอ้โห ดูมารอบสุดท้าย โบ๊ะ โอ้โห เรียบร้อยนะคะ
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับเกมค่าย พี จี นะคะ ชื่อเกมชื่อว่า ฟีนิกซ์ นั่นเองนะคะ มาเราเข้าดูตัวเกมกันเลย วันนี้นะคะ มากับทุน ห้าสิบห้า บาทนะคะ ก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ จะรอดหรือจะร่วงก็ไม่รู้นะ แต่บอกก่อนละกันนะคะ ว่าคลิปนี้ได้เสียเราไม่ซีเรียสเนาะ เรามาทำคลิปนี้เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ จัดไปท่านผู้ชมนะคะ อือ อ่ะ วันนี้ขอมาดูตลาดตาจ่ายละกันนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราก็มาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า ก่อนที่เราจะเล่นก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ มา ทุน ห้าสิบห้า บาท เล่นเบ็ด ห้า บาท จัดไปฮะท่านผู้ชม อืม จะรอดหรือเปล่านะ ไปดิ เฮ้ย โอ้โห สิบเอ็ด บาทก็ได้อยู่แหละ โอ้ย ของแท้ว่ะ ยี่สิบห้า บาท แฮ่ สวย เฮ้ย โอ้โห เต็มจอไปดิท่านผู้ชม หนึ่งร้อยบาทยั่วๆจ้า สุดจัด สุดในรุ่นเลยว่ะ เฮ้ย ตัวแพง โอ้โห เจ็ดร้อยยี่สิบ โคตรเอา บอกเลยว่าโคตรเอา มาเพิ่มเบ็ดไปเลยท่านผู้ชม อื้อหือ เก้าสิบเก้าบาท โอ้โห เกินไปหรือเปล่า เฮ้ย โอ้โห หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ไอ้บ้าเอ้ย ตัวแพง ฮะ สำหรับใครนะที่อยากจะลองเล่นหรืออยากเข้ามาปรึกษานะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะ ทางเราก็ยินดีบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะจ๊ะ สี่ร้อยห้าสิบ บาทยั่วๆจ้า โคตรเอาเลยว่ะ สี่สิบเจ็ด บาท เฮ้ย สำหรับใครนะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ โห หนึ่งพันสองร้อยสิบห้า บาทแม่งแจกโคตรหนักโคตรปังโคตรอลังนะคะ โอ้โห โคตรเวอร์เลยท่านผู้ชม มาเพิ่ม bet ไปเลยดีกว่า แม่งเอ้ย สุดจัดประหลัดบอก ลอง bet ยี่สิบดูนะท่านผู้ชมจะเป็นยังไง อืม ตัวแพงมานะคะ บอกเลยบันเทิง bet ยี่สิบ เฮ้ย มึงดูเอาละกัน เก้าร้อยสี่สิบห้าบาท เข้าโคตรโหด บั๊กหรือเปล่าไม่รู้ เออ ใครอยากลองเล่นหรืออยากเข้ามาปรึกษาสามารถนะ รีบเข้ามาสอบถามเลย ลิงก์ก็ทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์เรียบร้อยแล้ว สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เกินไปหรือเปล่า มึงเกินไปหรือเปล่าฟีนิกซ์ แจกโหด จัดไปดิ free spin มาอีก สิบสอง รอบ ไปดูกันนะ สิบสอง รอบจะเป็นยังไง เฮ้ย เจ็ดสิบเจ็ดบาท เฮ้ย ทอง ท่านผู้ชม แม่ง โคตรเอา สี่ร้อยแปดสิบ โอ้โห เกือบหมื่น ทุน ห้าสิบห้า บาทเองนะ ฟีนิกซ์ มา สี่หมุนฟรี โบ๊ะ อื้อหือ ขาดทองตัวเดียวเองนะ โบ๊ะ เอ้ย เงียบว่ะ เฮ้ย มาดิ ฟรีในฟรีไปอีก สิบสอง หมุนฟรีบวกมา เฮ้ย โคตรเอา มา ลุ้นยาวๆกันไปเลยท่านผู้ชม แจ๋วเกือบอีกแล้ว เกือบฟรีในฟรีอีกแล้ว มาดี สองร้อยแปดสิบ อือหือ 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 อย่างเงียบ อืม โอ้โห เฮ้ย คูณยี่สิบ หนึ่งร้อยบาทได้อยู่ คูณยี่สิบเอ็ดเข้าไปแล้วท่านผู้ชม ยี่สิบสอง โอ้โห ร้อยห้าสิบคูณยี่สิบสอง สามพันสาม ยั่วๆจ้า โอ้โห หมื่นฝาเข้าไปแล้วท่านผู้ชม รอบสุดท้ายและท้ายสุดนะคะ โอ้โห ยี่สิบสี่หมุนฟรี ไอ้บ้าเอ้ย ได้มา สี่พันสี่ร้อยสี่สิบแปด บาท เกินไปหรือเปล่า เกินไปหรือเปล่า โอ้โห แม่งโคตรเอาเลยท่านผู้ชม ไม่อยากจะพาก โอ้โห เกินไปว่ะ เออ เฮ้ย มันฟรีในฟรี เอ้ย เข้า free spin อีกแล้ว โอ้ ตายห่าแล้วแม่งเอ้ย เข้าโคตรดี ยังไง โอ้โห อย่างเงียบดิแม่ง อืม ดูดิ ผู้ชม อย่างเงียบเลย สามสิบบาท โอ้โห ดู แม่งเอ้ย ทอง มาดิทองทองอะทองทองพันสามห้าสิบ เฮ้ยหมื่นฝ่าท่านผู้ชมปาไปเกือบหมื่นครึ่งแล้วอ่ะโอ้โหเกินไปดูท่านผู้ชมสองพันหกสิบโอ้โหหมื่นห้า ทุนห้าสิบห้าบาทได้หมื่นห้าเกินไปหรือเปล่า โอ้โหดูมันรอบสุดท้ายโบ๊ะโอ้โหเรียบร้อยนะคะสิบสองหมุนฟรีได้มาสามพันสี่ร้อยแปดสิบโอ้โหจัดไปท่านผู้ชมอ่ะโอเคสำหรับวันนี้ก็ถือว่าได้กำไรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะหมื่นบวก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 ท่านผู้ชมเออนะกำไรสุดจัดประหลัดบอกหมื่นกว่าท่านผู้ชมทุนห้าสิบห้าบาท ทุนหลักสิบนะคะกำไรหลักหมื่นเกินไปหรือเปล่าอ่ะโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยนะคะถ้าคลิปนี้เราพูดผิดประการใดเราต้องขออภัยด้วยกัน สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า
โดยโชติกาอภิสดา อุลสยายา พิญชนิดาปอยติชดา คิดโหวัง มีหนังแดงแล้วจะกินหนังช่วง มีหนังช่วงแล้วจะกินหนังแดงแล้วก็ไม่แล